月影重云后，黑夜萧索，孤影寥落，红歌笑。
สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับนาดิเช่นเคยนะคะ ก็จะเป็นเรื่องอร่อยล้นวังนิยายฟีลกู๊ดที่มีแต่แมวเต็มเรื่อง มีเล่มสามเล่มจบนะนี่ก็เป็นจะเล่มสองนะ เรื่องย่อมีประมาณว่าซูวี่เชฟอาหารทะเลที่อยู่เกิดทะลุมิติเข้ามาอยู่ในร่าง คุณชายน้อยตระกูลขุนนางตกยาก ทั้งถูกปฏิบัติอย่างโหดร้ายทารุณทำให้ต้องงัดฝีมือในการทำอาหารออกมาใช้ เพื่อหาเลี้ยงชีพ แต่เมื่อเขาได้พบกับเจ้าแมวน้อยที่ดูเหมือนจะไม่ใช่แมวธรรมดา ชีวิตของเขาในวันข้างหน้าก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป อันหงเชอร์พระเอกเป็นฮ่องเต้แมวปัจจุบัน ซูวี่เป็นเชฟอาหารนะคะ แล้วก็ทะลุมิติมาอยู่ในยุคต้าอันเป็นคุณชายตกอับอะเนาะ แล้วก็เล่มหนึ่งน่ะเขาไปคัดตัวแล้วนะคะ ปรากฏว่าฝ่าบาทแมวโปรดปรานเสียนเฟยสนมชายถึงขั้นที่ว่าไม่พลิกป้าย แต่มาหาเสียนเฟยที่ตำหนักตลอด กินข้าวก็ให้เสียนเฟยทำให้ ลูกกุ้ยเฟย นางลิษยาหนัก ตามนิสัยสาวๆวังหลังแย่งชิงความโปรดปราน แต่พอเรียกเขาไปเขาก็ไม่ไป เพราะมันไม่เหมาะอีกประเด็นหนึ่งถึงจะมีตำแหน่งเฟยเหมือนกันนะคะ สนมชายหญิงควรแยกกัน ความที่ว่านี้ ลูกกุ้ยเฟย นางก็เลยวางแผนให้คนของตัวเองลอบเข้าไปอยู่ในตำหนักของซูวี่ เอาองครักษ์คนสนิทของตัวเอง ขันทีคนสนิทของตัวเองไปอยู่ตำหนักซูวี่ ให้นางกำนันของตัวเองไปวางยาซูวี่ แล้วให้นางกำนันที่ตัวเองให้ไปอ่ะ เปลืองผ้านอนกับซูวี่ เหมือนว่าซูวี่ลักลอบเล่นชู้ จากนั้นก็ให้องครักษ์ที่นางเตรียมไว้ เป็นคนมาเจอ อ่า มั่ว มั่วเขาเรียกว่าอะไรนะคะ มั่ว มั่ว เออ ประเวณีวังหลังอ่ะ ตัวนางลูกกุ้ยเฟยจะกำจัดทั้งนางกำนันคนนางทั้งซูวี่ และนางก็ยังลากฉางชุนโหตกต่ำไปทั้งตระกูลนะคะ คือนางจะเล่นงานสกุลฉางนั่นแหละ ประมาณว่าเชิญชัยเลยน่ะ นางส่งของขวัญไปให้ซูวี่ตามคำสั่งพ่อและพี่ชาย เพราะพี่ชายของนางไปขอร้องให้ซูวี่ดูแลน้องสาวให้ เพราะน้องสาวเป็นสนม ก็ยศชัยเหลือนั่นแหละ คือกลัวว่านางอ่ะจะหาเรื่องตายมาให้ทั้งตระกูล เพราะงั้นพี่ชายก็เลยไปขอร้องซูวี่ แต่พอนางเอาเรื่องเครื่องหอมไปให้ซูวี่ แต่ว่าทหารอยู่วังซูวี่มีเยอะเกินไป นางเลยฝากขันทีเอาไปไว้ให้ แต่ขันทีคนนั้นเอาเครื่องหอมของนางให้ซูวี่ไหม หรือของหอมถูกสับเปลี่ยน แน่นอนว่านางลูกกุ้ยเฟยสับเปลี่ยนค่ะ อาจจะไม่ได้สับเปลี่ยนก็ได้ ไม่งั้นนางจะมั่นใจได้ไงว่าจะลากฉางชุนโหลงนรกได้หรือเปล่า พ่อของลู่กุ้ยเฟยก็อยากจะควบคุมฝ่าบาทแมวแต่ฝ่าบาทแมวไม่โง่ค่ะฝ่าบาทแมวทำงานทุกวันแค่เอาใจเอาแต่ใจวันละนิดแค่นั้นเองแต่ลำพังเครื่องหอมมันแค่ทำให้หลับลึกแค่นั้นดังนั้นนางกำนัลคนนั้นก็เลยเพิ่มยาที่ทำให้ผู้ชายรู้สึกมีความต้องการอะไรประมาณนั้นนะคะก็เข้าแผนการนางพอดีแต่นางลู่กุ้ยเฟยไม่ได้ให้นางใช้นะแต่นางกำนัลตัวดีดันกลัวว่าเออเครื่องหอมเนี้ยมันจะไม่ได้ผลก็เลยใส่เข้าไปเยอะอีกนิดยาอันนี้นางลู่กุ้ยเฟยเก็บไว้ใช้กับฝ่าบาทแต่ฝ่าบาทแมวไม่เคยไปตำหนักนางนะสิแห้งแล้วก็เหี่ยวมากเลยมันบังเอิญฝ่าบาทแมวกำลังนอนอาบแดดบนหลังคาเกิดคิดถึงทาสอย่างซูวี่อยากจะไปนอนบนพุงเขาก็เลยไปหาซูวี่ในร่างแมวแต่กลิ่นไม้หอมมันฉุนเกินไปฝ่าบาทแมวฉุนจนจามจามดังจนซูวี่ตื่นฝ่าบาทแมวก็เลยด่าว่าเจ้าจุดบ้าอะไรของเจ้าเนี่ยนางกำนัลคนนั้นนางกำลังเตรียมตัวมานอนกับซูวี่รู้ว่าฝ่าบาทมาก็คิดจะซวยละวะลู่กุ้ยเฟยนางก็เตรียมตัวดีนะคะเอาขันทีเอานางกำนัลไปวางไว้เส้นทางส่งข่าวคือกลัวว่าเขาไม่รู้หรอว่าพวกนี้เป็นสายแกอยากรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าไปอีกด้วยนะเรื่องนี้ไม่มีใครโง่เกินลูกสาวสกุลลู่ฝ่าบาททาสแมวน้อยหน่อยก็คิดว่าเขาหลงตัวเองว่าตัวเองหล่อดีมีเสน่ห์ที่ไหนได้เลิกผ้าห่มขึ้นดูเขามีการอวยตัวเองอีกว่าเจ้าเกิดอารมณ์กับเจิ้นชอบเจิ้นแล้วเจ้ายังไม่ยอมรับอีกฝ่าบาทแมวเข้าใจผิดแล้วเขาถูกวางยาไงล่ะคะคือปากฝ่าบาทจิกกัดเขาเจ้าเรื่องเขาอย่างนั้นอย่างนี้ปากเจ้ามากเลยชอบเขามากมโนถึงเขาหากว่าเขาชอบตัวเองจะทำยังไงฝ่าบาทเข้าข้างตัวเองมากค่ะพอเขาน้อยกันปุ๊บประตูเปิดปั๊บเหมือนเตรียมกันมาเลยแถมเสียงดังไปอีกว่าซูวี่สนมมั่วค้าประเวณีอันนี้เอาฮาไหมคะซูวี่มั่วประเวณีกับฮองเต้อยู่วังหลังแต่ที่ทหารองครักษ์เห็นคือฮองเต้ฝ่าบาทกำลังจับเสียนเฟยกดนี่มันล่วงประเวณีที่ไหนล่ะนอกจากทหารพวกนี้แล้วก็ยังมีขันทีด้วยพอฝ่าบาทแมวเห็นก็เข้าใจว่าซูวี่ถูกวางแผนใส่ความแล้วว่าเจินก็เพิ่งรู้นี่แหละว่ากำลังจูบกับสนมตัวเองเป็นการมั่วประเวณีแห่งวังหลังขันทีก็อ้างว่าทหารบอกว่ามือสังหารเนี่ยกำลังเข้ามาอะไรแบบเนี้ยแม่วางแผนมาเด็บดีฝ่าบาทแมวดูออกหมดแล้วอีตาขันทีนี่เฝ้าหน้าประตูตลอดไม่รู้ว่าฝ่าบาทแมวมาฝ่าบาทแมวก็เลยให้ทหารติดอาวุธเข้าล้อมวังส่วนนางลู่กุ้ยเฟยรอข่าวดีอยู่นางกำนัลเลยบอกว่าฝ่าบาทจะโกรธก็ถูกแล้วแถมองครักษ์พวกนั้นก็ถูกฝ่าบาทประหารไปแล้วเช่นกันที่จริงนะหากเกิดเรื่องนี้ขึ้นองครักษ์ควรได้รับปูนบำเหน็จแต่ฝ่าบาทแมวดันกลับประหารองครักษ์พวกนั้นที่บังอาจมาวางแผนใส่ซูวี่เสียนเฟย ตอนแรกไทเฮานะคะ จะให้ซูอี้ไปอยู่ด้วย แต่ฝ่าบาทแมวบอกว่าเรื่องไหนก็ช่างแต่เรื่องเนี้ยจะเอาซูอี้ไว้ด้วยกัน ส่วนคนอื่นช่างหัวมัน ฝ่าบาทก็ไม่ได้สนใจอยู่แล้ว สงสารแต่น้องชายฝ่าบาท ไทเฮาเรียกไปพิสูจน์กลิ่นไม้หอมว่า ใครเป็นคนวางยาซูอี้ สูดไปจามไปจมูกแมวอะลำบากปานนี้ก็เลยไปขอปลากินกับซูอี้ ซูอี้ก็เลยอยากจะอุ้มน้องชายฝ่าบาท แต่แมวไม่ให้อุ้ม ซูอี้เลยว่าฝ่าบาทแมว แมวตัวนั้นไม่ให้อุ้ม ฝ่าบาทแมวเลยบอกว่าไม่ให้อุ้มมาถูกแล้ว เพราะฝ่าบาทแมวขี้หึงมาก ขนาดกับน้องชายตัวเองเข้าใกล้ซูอี้ ฝ่าบาทแมวก็ยังห่วงเลยค่ะ เป็นแมวที่หลงตัวเองมากขี้หึงมาก คิดว่าทาสหลงตัวเองที่ไหนได้ ฝ่าบาทแมวต่างหากที่หลงตัวเองคิดว่าทาสชอบทาสหลง ฝ่าบาทก็ชอบแกล้งแมวนะคะ แกล้งน้องอ่ะ สั่งให้น้องชายเนี่ยเอาขาให้เพื่อโชว์ซูอี้ น้องชายก็ปวดหัวมากแต่อยู่ในร่างแมว ก็เลยต้องยอมให้พี่ชายแกล้ง คือน้องชายเลยด่าฝ่าบาทแมวว่า แกล้งน้องชายเพื่อเอาใจสนม ซูอี้คือสนมปีศาจชัดๆ แล้วไทเฮาเลยส่งคนมาบอกฝ่าบาทว่า ไม้หอมนั้นน่ะ เจอที่ตำหนักเฉินเจาอี อันนี้นางไปมอบให้กับมือ ส่วนยากระตุ้นกำหนัด พบในตำหนักลู่กุ้ยเฟย คนในวังรู้กันหมดว่านางติดต่อกับซูอี้ เฉินไฉเหลินก็เลยบอกแต่แรกแล้วว่า พี่ชายนางฝากให้ซูอี้สอดแนมน้องสาว กลัวว่าน้องสาวจะทำตระกูลลงเหวไปด้วย ตอนแรกนางลู่กุ้ยเฟย คิดจะให้เฉินไฉเหลินลอบคบชู้กับซูอี้ด้วยซ้ำ แต่ซูอี้ดันเอาเงินไปคืนเฉินไฉเหลิงหนึ่งพันตำลึง ประกาศว่าไม่เกี่ยวข้องกันกับนาง ส่วนเฉินไฉเหลินก็เห็นดีเห็นงามด้วย แผนลู่กุ้ยเฟยพังนะตอนแรก คือประมาณว่าเหมือนกับเออไม้หอมอะไรเนี่ย เออไม้หอมพวกเนี้ยเหมือนซูอี้จะสั่งจากอ่าเฉินไฉเหลินหรือเปล่า แล้วเพื่อไม่ให้อ่าเฉินไฉเหลินน่ะมาติดร่างแหด้วยตัวเองก็ไม่ได้ติด ก็เลยเอาเงินไปให้หนึ่งพันตำลึง ก็เหมือนกับซื้อของเอาของมาเอาเงินไปอะไรทำนองนั้นหรือเปล่า ตอนแรกลู่กุ้ยเฟยให้ยากับนางกำนันเอาไปยั่วลูซูอี้ แต่ซูอี้ดันไม่สนใจนาง ตอนนี้เลยพากันซวยกันหมด ชาวบ้านจะเดือดร้อนจะโดนปลดยังไงก็แล้วแต่ ฝ่าบาทแมวก็ยังมาอ้อน มาขอซูวี่ มาดูซูวี่ผัดข้าวอยู่ดี สบายอารมณ์เชียวนะคะ คิดดูมาก มากอดซูวี่ ฝ่าบาทอุ้มน้องชายในร่างแมวมาด้วย พี่ชายก็กอดพี่สะใภ้น้องชายก็โดนคนนี้อัดจนเป็นแมวกระป๋องแล้ว ลำบากน้องชายฝ่าบาท มองดูสองคนนี้พลอดรักกัน ไม่อายน้องชายเลยค่ะ ซูอี้เลยหันไปจุ๊บฝ่าบาท ฝ่าบาทอึ้งว่าทาสกล้ามายั่วตัวเองต่อหน้าน้องชายได้ยังไง แหม ตอนนี้ที่ตัวเองทำเหมือนไม่ได้ยั่วเลยนะ เพื่อไม่ให้ฝ่าบาทโดนด่าว่าโปรดสนมปีศาจจนตอบฎีกาอะไรไม่ได้นะคะ ก็เลยต้องฝ่าบาทก็เลยต้องช่วยฝ่าบาททำงานล่วงเวลา แล้วก็น้วยกันทั้งคืน เช้ามาฝ่าบาทแมวไปว่าราชการแล้วว่าขุนนางทั้งหลาย เมื่อวานในวัง ท่านคงรู้กันหมดแล้ว ขุนนางก็พากันเลิกลักไม่ไหว ฝ่าบาทว่าเจิ้นกลับไม่รู้เลยว่า องครักษ์ในวัง ถูกสนมนางใน ชี้นิ้วสั่งการได้ วันนี้กล้ายาวางยานอนหลับใส่เสียนเฟย วันหน้าสงสัยจะกล้าวางยาพิษเจิ้นด้วยกระมัง อีตาเสนาบดีลู่เหงื่อตกเลยค่ะ ลูกสาวไปวางยาซูวี่โดนกักบริเวณถูกถอดยศ แม้จะมีไทเฮาคอยคุ้มกลาหัว แต่ใช่ว่าฝ่าบาทจะปล่อยผ่าน คือทุกวันนี้แกยังควบคุมฝ่าบาทอยู่เลย อีตาลูคือยังมีความอยากจะควบคุมฝ่าบาทอะฝ่าบาทด่าขุนนางจบก็ไปหาซูวี่ อ่านฎีกาไปทำงานไปแต่เมื่อครัวเนี่ยโอบเอวซูวี่จ้า สุขอุรากว่านี้จะมีอีกไหม ชาวบ้านจะเป็นจะตายช่างมัน ส่วนข้าจะมีความสุขกับเมียก็พอ และตอนนี้ฝ่าบาทหลอกซูวี่ทำสัญญาค่ะ สัญญาที่ว่าคือผูกพันไปจนตาย สัญญาที่ซูวี่น่ะรู้ว่าฝ่าบาทคือแมวทั้งราชวงศ์คือแมวนะคะ ที่จริงคือแบบตอนแรกอ่ะ เออจะไม่ได้บอกหรอกแต่แค่จะให้ซูวี่หรือคนที่ทำพันธะด้วยเนี่ย มีความรู้สึกว่าเออเดาได้อะเออเดาได้แล้วยังไงตกใจแล้วยังไงต่อก็ต้องยอมรับสภาพไป ที่จริงคือทำสัญญาธรรมดาก็ได้นะคะ ใช้นิ้วก็ได้ ใช้เลือดใช้อะไรฝ่าบาทหลอกจูบซูอี้ทำสัญญาอันนี้เป็นการหลอกจริงๆ แต่คนบางคนนะคะ ยืมพลังยังจูบกันแทนที่จะใช้มือ น่าไม่อายนะ ไม่ใช่ครั้งเดียว มันหลายครั้งด้วย จะบอกว่าไม่อายและยังอายก็ถูกต้องแล้วค่ะ เรื่องอะไรทุกคนก็น่าจะเคยอ่านกันมาแล้วเนาะ ค่ายเดียวกันนี่แหละ แล้ว love scene นั้นว่านิยายเรื่องนี้มันก็ไม่ได้โคมนะคะ ก็ยังมีการบรรยายเรื่อง love scene อยู่เล็กน้อย ตอนแรกซูอี้ยังคิดอยู่ว่าความลับของราชวงศ์ที่ราชครูบอก คงไม่ใช่ว่าราชวงศ์นี้เป็นผีดูดเลือดหรอกนะ คือแต่คิดเลวไหลเลวไหลทั้งผัวทั้งเมีย คือประมาณว่า เออ ตอนทำสัญญามีจูบใช่ไหมล่ะ ฝ่าบาทกัดกัดลิ้นน่ะ เออ ประมาณนี้ทำให้เลือดไหลแล้วก็ทำพันธสัญญา ขนาดความคิดแบบนี้ฝ่าบาทยังรู้ว่าไร้สาระมากความคิด ซูวีเลยถามว่า แล้วถ้าทำสัญญากับราชครูเนี่ยก็ต้องจูบแบบนี้เหมือนกันเหรอ ฝ่าบาทอึ้งไปเลยทาสโง่เกินบรรยายมาก แล้วพากันนอนแล้วซูวี่ตื่น ฝ่าบาทเลยบอกเจ้าอยากให้เจิ้นจูบก็บอกมาตรงๆ คือคิดเองเออเองคิดไปเองเก่งมาก ฝ่าบาทไม่มีใครเกินเก่งเกินฝ่าบาทเลยค่ะ ไอ้เรื่องคิดไปเองเนี่ย จูบทำสัญญาเนี่ยคิดขึ้นมาเอง ค่ายของนิยายเรื่องนี้เขาก็ชอบเรื่องจูบเนาะหลอกทำสัญญากับยืมพลังงี้ช่วงนี้ฝ่าบาทแมวกับสนมคนโปรดทำสัญญาเลือดกันแล้วหวานแหววกันมากเลยค่ะอาหารก็กินอร่อยขึ้นส่วนสนมลู่นางถูกกักบริเวณเพราะคดีวางยาสุวีปกติแล้วเนี่ยนางก็ทั้งแห้งทั้งเหี่ยวเพราะว่าฝ่าบาทไม่เสด็จไปหาเอาแต่มหาเซียนเฟยสกุลลู่ก็เลยถูกฝ่าบาทแมวกดสกุลลู่ก็ทำทุกทางแล้วค่ะเช่นลากฉางชุนโหลงน้ำ ฝ่าบาทแมวก็ไม่สนแถมยังมีคนร้องเรียนสกุลลู่เพิ่มขึ้นพอก็ตรงๆนะคะสกุลลู่หากฮ่องเต้เก่งสกุลลู่ก็บงการไม่ได้และจะเป็นขุนนางที่ดีแต่หากฮ่องเต้อ่อนแอก็จะบงการฮ่องเต้เหมือนตอนแรกที่พยายามข่มเอ่อเอาดีกาไร้สาระมาให้อ่าฮ่องเต้อ่านนะคะแล้วเอาดีกาที่สำคัญสำคัญให้ตัวเองทำอ่ะเออตอนนั้นนะเป็นอย่างนี้จริงๆแต่ตอนนี้สลับนะคะก็คือรู้หน้าที่ตัวเองมากขึ้นเอาดีกาไร้สาระเนี่ยไปทำเองแล้วก็เอาดีกายากๆให้ฮ่องเต้ตัดสินใจเอง ลูกสาวก็จะข่มซูวี่นั่นแหละพยายามอวดบารมีไทเฮาแล้วยังไงไทเฮาก็ไม่ได้สนใจบ้านเดิมด้วยซ้ำแถมยังโดนร้องเรียนว่าลู่กุ้ยเฟยละเมิดกฎหมายเองจดหมายส่งถึงฮ่องเต้โดยตรงด้วยซ้ำวันเกิดไทเฮานางลู่กุ้ยเฟยก็แซวว่าอย่าให้น้องชายของฝ่าบาทมีลูกก่อนหรือแซวว่าตอนนี้ฝ่าบาทโปรดซูวี่คนเดียวแล้วไทจือจะเกิดตอนไหนไทเฮาเลยว่าเรื่องของไทจือไม่ใช่เรื่องที่เจ้าต้องห่วงหรอกและนางถูกลิบยศแล้วเหลือแต่คำว่าลู่เฟยแล้วนางไปขอให้ไทเฮาช่วยสกุลเดิมเอาจริงนะช่วยอะไรก็ไม่มีอะไรให้ช่วยนอกจากจะวอนหาเรื่องประหารเองแบบลู่กุ้ยเฟยนี่แหละแล้วนางไม่พอใจที่ไทเฮาไม่ช่วยก็เลยส่งคนไปแกล้งซูหมิงแต่ซูหมิงสารเลวอยู่ร้อยพ่อพันแม่พ่อแม่สารเลวถูกเพื่อนยกยอก็เลยคิดว่าตัวเองเหนือกว่าคนอื่นก็เลยเผลอทำคนตายเพราะนางลู่เฟยมันอยากจะเห็นว่าซูวี่จะช่วยสกุลเดิมของตัวเองไหมซูหมิงเลยถูกจับไปถูกขังคุกสอบสวนซูเสี่ยวจางลุงใหญ่ของซูวี่เลยวิ่งมาขอความช่วยเหลือจากท่านหยวนท่านหยวนคือคนของฮ่องเต้นะคะที่ดูแลอ่าร้านอาหารของ อ่าซูวี่อยู่ท่านหยวนก็เลยมาหาซูวี่แต่ซูวี่ไม่ได้สนใจช่วยคือให้ทำตามกฎหมายอ่ะอีนางป้าสะใภ้หาว่าซูวี่เนี่ยละคุณอะไรแบบเนี้ยคือถามก่อนว่าตอนเขาอยู่บ้านแกเขาขูดรีดเขาแกขูดรีดเขามานับครั้งไม่ถ้วนเหมือนกันแถมยังวางแผนให้ลูกสาวตัวเองมาคัดตัวกีดกันซูวี่แต่เสียใจนะฝ่าบาทแมวเลือกสนมด้วยตัวเองจ้าขนาดท่านหยวนเห็นหน้าลุงใหญ่เดินยิ้มมาเหมือนไม่ใช่เรื่องใหญ่คิดว่าซูวี่จะช่วยท่านหยวนคือคิดยังควรมีความรู้สึกขนลุกในความหน้าด้านของลุงใหญ่อะท่านหยวนก็เลยบอกว่าซูวี่อะบอกว่าตัวเองเป็นขุนนางฝ่ายในเรื่องแบบนี้ให้กฎหมายจัดการคือสงสัยว่าทำไมมั่นหนังหน้าขนาดนี้ทำไมคิดว่าเขาจะช่วยมันว่าญาติผู้พี่จะถูกประหารอยู่แล้วเขายังไม่สนใจหรือไง ท่านหยวนเลยบอกว่าเรื่องที่เราคุยกันวันนี้ฝ่าบาทรู้หมดแล้วมันน่าซีดเลยค่ะคนก็กากนิสัยก็กากเอาแบบนี้แหละงูถอดยศบ้าๆพวกนั้นไปเถอะแล้วพอซูวี่รู้ความลับว่าฝ่าบาทเป็นแมวปั๊บฝ่าบาทไม่สนใจเสื้อผ้าเลยค่ะเช้ามาก็ไม่ออกไปว่าราชการอีกตามเคยสมกับที่คุณนางด่าซูวี่เป็นสนมปีศาจซูวี่ถามว่าแล้วเสื้อผ้าฮ่องเต้ไปไหนฝ่าบาทแมวเลยว่าเสื้อผ้าไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้งานนี้อยู่ในห้องนอนกับเมียเสื้อผ้าจะใส่ไปทำไมส่วนฝ่าบาทแมวเป็นสันเทพบรรพกาลสืบเชื้อสายมาจากปี้อันเป็นมังกรปกป้องความยุติธรรมในใต้ล่ากับไปเจอเป็นสัตว์เทวะนำมาซึ่งความเป็นสิริมงคลของโลกมนุษย์เล่มนี้มีปลาอิงปลาชิงอะไรพวกนั้นด้วยนะคะปลาพวกนี้มีปีกและยังร้องเหมือนเป็ดเจอที่ไหนมีอุทกภัยที่นั่นส่วนป้าสะใภ้นางวางแผนนะคะเอาบ้านสกุลซูไปขายเพื่อเอาเงินไปจ่ายช่วยซูหมิงคือทำแบบนี้เพื่อกดดันซูวี่เพราะแม่ของซูวี่กับน้องสาวซูวี่ยังอยู่ที่นั่นยังไงซูวี่ก็ต้องช่วยก็ฝันไปเลยว่าเขาจะช่วยกดดันขนาดนี้มีแต่คนโง่แหละที่ทำซูวี่ก็เลยเป็นสกุลซูส่วนฝ่าบาทแมวนะคะก็ตามเมียไปด้วยตอนแรกทั้งคืนนะฝ่าบาทคึกมากกงกงเลยถามว่าฝ่าบาทไม่ทำไม่ได้ทำเสียนเฟยเจ็บใช่ไหมคือซูวี่ยังไม่ยอมนอนด้วยนะคะเพราะฝ่าบาทไม่ได้เตรียมตัวมันก็ต้องเจ็บอยู่แล้วสงสารฝ่าบาทอยากขึ้นเตียงพอเขารู้ว่าตัวเองเป็นแมวปุ๊บก็กลัวว่าซูวี่จะทิ้งตัวเองคือชอบเขาหลงเขารักเขาจนตามเขากลับบ้านนั่นแหละเพราะว่าครั้งที่แล้วมันมีคนลอบสังหารซูวี่ก็คือลอบสังหารซูวี่แล้วข่าวนี้ฝ่าบาทก็กลัวเหมือนกันซูวี่ถามว่าป้าจะเอาไปบ้านไปขายแล้วทำไมไม่บอกอีป้านั่นก็เลยบอกว่าเจ้าก็ต้องช่วยข้าสิไม่งั้นลูกนางคงตายแล้วเพราะซูวี่ไม่ช่วยก็เลยต้องขายบ้านซูวี่ว่าทำผิดต้องรับโทษก็ถูกต้องแล้วนี่จะบอกว่าไม่ช่วยเหลือยังไงแม่ซูวี่สาแก่ใจนักเพราะสมัยก่อนซูหมิงมันสันดานหมาผลักซูวี่ตกบันไดก็คือสาหัสนะคะดีว่ารอดมาได้อีกหลายครั้งที่มีการกลั่นแกล้งซูเสี่ยวจางมาเลยบอกว่าตอนนั้นก็ตกลงกันแล้วว่าเจ้าจะเอาล้านสองคูหาที่เหลือล้วนเป็นของบ้านใหญ่ข้าจะขายบ้านบรรพบุรุษเสียอย่างไม่ว่ายังไงทุกเจ้าก็ไม่ต้องสอดมือเข้ามายุ่งคูความคิดเนี้ยเมียลุงน่ะคิดมาเองสำหรับลุงใหญ่น่ะผัวเมียพากันลงนรกโง่เจอโง่ก็สมกับความโง่มีลูกโง่อีกแล้วซูวี่แล้วแม่ซูวี่เป็นแม่ม่ายนะคะไม่สามารถไปอยู่กับซูวี่ได้อีพวกนี้ก็เลยช่วยกันกดดันซูวี่ก็เลยอีป้าสารเลวก็เลยด่าว่าซูวี่ช่วยซูหมิงหน่อยแต่ซูวี่เออเอ่ยปากเรื่องก็จบนะเจ้าพูดคำเดียวมันก็จบแล้วไหมเจ้าจะทนเห็นแม่เจ้าไปนอนข้างถนนได้หรอจะจงใจให้ญาติผู้พี่เจ้าตายได้หรอพรุ่งนี้ข้าจะไปเป่าประกาศว่าเสียนเฟยปฏิบัติต่อครอบครัวตัวเองยังไง นัดว่าที่แน่ๆแม่สุวีไม่ได้นอนข้างถนนแต่เป็นป้าค่ะที่ต้องนอนข้างถนนแล้วป้าหัวหมูแต่โง่โง่แล้วสะเออหัวหมอสุวี่บอกป้าสะใภ้ว่าฆ่าคนมันก็ต้องชดใช้ด้วยชีวิตเป็นเรื่องธรรมดาแล้วหันไปบอกแม่ให้เก็บของย้ายบ้านเลยค่ะไปอยู่บ้านสวนก่อนแล้วค่อยหาบ้านอีกหลังอยู่ส่วนบ้านสกุลซูอาจจะไปขายที่ไหนก็ไปแล้วเออลุงใหญ่ก็ตกใจนะคะแต่ดีว่าองครักษ์อ่ะเขามาขวางไม่ให้เข้ามาใกล้ก็แล้วแต่นะอยากขายก็ขายสิ ซูวี่กำลังยุ่งมากฝ่าบาทแมวนอนอยู่ในเสื้อซูวี่ชาวบ้านเขากัดกันแต่ฝ่าบาทแมวอยากขึ้นเตียงอย่างเดียวเพราะว่ากงกงหาตลับขี้ผึ้งมาให้ใช้แล้วฝ่าบาทเลยว่าที่ที่ว่าการนครจะจัดการเรื่องนี้ยังไงก็รีบๆจัดการปิดคดีซะจะได้ไม่เปลืองเวลาสำคัญของเจิ้นถ้าคืนนี้เนี่ยเจิ้นใช้ยาตลับขี้ผึ้งไม่ได้ฝ่าบาทจะเนรเทศผู้ว่าการนครกับซูหมิงไปพร้อมกันเลยอันนี้ไม่ได้ขึ้นเตียงแล้วผ่านชาวบ้านเหรอคะนอกจากเอาแม่กับน้องสาวย้ายบ้านสวนมาซูวี่ยังเอาลาโง่มาด้วยน้องลาขายปลาแหละค่ะแล้วมือสังหารตามมาด้วยเช่นกันดีที่ว่าฝ่าบาทอยู่ด้วยมือสังหารพวกนั้นคือต้องการจับเป็นซูวี่แล้วส่งไปที่เตรียมไว้ล่วงหน้าความจริงแล้วฝ่าบาทเองก็มีความรู้สึกมีความอยู่ในใจเช่นกันนั่นคือมู่จิ้นอ๋องค่ะเส้นทางส่งซูอี้ไปนั่นคือแถบนั้นจริงๆและตอนแต่งมู่อ๋องก็มองซูอี้และยังส่งเงิน สามพัน ตำลึงให้คิดดูว่าทำไปทำไมฝ่าบาทขี้หึงมากว่าให้น้องชายร่างราชองค์การคุมตัวมู่อ๋องมาน้องชายห้ามฝ่าบาทเลยบอกงั้นประหารมู่อ๋องมันตรงนั้นเลยพอน้องค้านฝ่าบาทเลยบอกงั้นกำจัดสายขาวมู่อ๋องให้หมดสองคนนี้หวานกันมากเดี๋ยวอุ้มเดี๋ยวกอดเดี๋ยวจูบนางเต๋อเฟยกับซูเฟยนะวันนี้นะคะนางไปยุยงลู่เฟยอีกว่าในวังของเสียนเฟยมีเสียงประหลาดมีสิ่งอัปมงคลเหมือนซูวี่จะเล่นของอะไรแบบนี้นางลู่เฟยนางมีสมองจริงๆไหมคะทำไมคนอื่นทำไมให้คนอื่นมายุยงได้ง่ายๆกงกงมารายงานฝ่าบาทว่าลู่เฟยพบเสียงประหลาดในวังซูวี่เลยเชิญไทเฮามาดูสนมทุกคนก็มารอดูฉากนี้เหมือนกันทำเหมือนป้าข้างบ้านชมเรื่องสนุกเต๋อเฟยเลยบอกไทเฮาว่าในวังของซูวี่มีคนกำลังเล่นของฝ่าบาทเลยบอกว่าไม่ต้องให้ไทเฮาไปฝ่าบาทจะไปดูเองและถามเต๋อเฟยว่าทำไมพวกเจ้าว่ามันเป็นคุณไสยล่ะนางลู่เฟยเลยบอกว่าฝ่าบาทเคยได้ยินเสียงกู่แมวไหมเคยได้ยินเรื่องกู่แมวหรือเปล่ากู่แมวเป็นวิชาคุณไสยมีคำสาปอาถรรพ์รุนแรงว่ากันว่าในราชวงศ์ก่อนมีสนมคนหนึ่งเก่งเรื่องคุณไสยเอาเลือดสดๆมาทำคุณไสยเป็นเหตุให้ฮ่องเต้สิ้นพระชนม์ก่อนวัยอันควรแต่ความจริงแล้วฮ่องเต้องค์ก่อนยังไม่ตายนะคะแต่ติดก่อนแล้วกลับมาไม่ได้อันนี้มันก็อยู่ในเล่มสามเล่มจบนะนางลู่เฟยมันมีความมั่นใจว่านี่เป็นกู่แมวเพราะจับแมวได้หนึ่งตัวแล้วหาว่านั่นคือกู่แมวหมอจะใช้เป็นกู่แมววาดยันอะไรเล่นๆพวกนั้นน่ะฝ่าบาทกับไทเฮาเห็นก็รู้ว่านั่นคือหลิงอ๋องหลิงอ๋องก็อยากจะรู้อยากจะเห็นว่าเสียงร้องของปาอิงเป็นยังไง ตอนหิ้วปลาขึ้นมาดูก็โดนคนของลู่กุ้ยเฟยจับ ตอนซูวี่จะเข้าไปดูแมว ก็โดนขันทีของวังเต๋อเฟยขวาง กงกงของฝ่าบาทเลยว่าพวกเจ้าบังอาจ ส่วนฝ่าบาทแมวยังด่านะว่าไสหัวไป ไหนไทเฮาก็เลยถามว่าแล้วจับแมวมาได้ยังไง ขันทีวังซูเฟยก็เลยบอกว่าตอนเข้ามาเห็นเห็นแมวตัวนี้ยืนอยู่กลางวงคุณใส่แล้วฝ่าบาทเลยถามว่าใครอนุญาตให้พวกเจ้าตรวจค้นวังเย่เซียวนางลู่เฟยเลยบอกว่าทุกคนก็ไม่ได้ดอนนะในวังแห่งนี้มีแต่เรื่องน่าสงสัยก็เลยไปค้นดูนางนี่ตั้งใจยัดข้อหาให้ซูวี่สุดติ่งจริงๆไทเฮาก็เลยส่งให้ฝ่าบาทไปจัดการกับสนมพวกนั้นฝ่าบาทยิ่งร้ายให้สนมทุกคนที่อยู่ตรงนั้นคัดลอกยันคุณใส่ทั้งหมดองครักษ์ก็นั่งเฝ้าส่วนเช้ามาลู่กุ้ยเฟยลู่เฟยนะคะกับสนมทั้งสองก็เลยถูกไทเฮาด่าแล้วให้ถอดยศลู่เฟยขับยศขับออกจากวังนะคะเพราะว่าถ้าเกิดแบบว่ามันก็ไม่เหมือนถ้าขับออกจากวังแบบเนี้ยก็จะแต่งไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยไม่งั้นก็คงจะโดนสกุลเดิมอะเนรเทศไปเฝ้าสุสานเพราะว่ามันแตกต่างจากอ่าออกจากวังเพราะว่าแต่งตั้งไทจื่อแล้วนะคะเพราะว่าแต่งตั้งไทจื่อเนี่ยออกไปแล้วก็ยังแต่งงานใหม่ได้อีกนะอืมสกุลลู่ต่อไปเนี่ยก็ไม่สามารถเข้ารับตำแหน่งสนมได้อีกสามชั่วอายุคนเต๋อเฟยซูเฟยถูกลดขั้นไปเป็นเจ้าอุ๋ยแถมคราวนี้ไทเฮาให้ซูอี้ดูแลวังหลังแล้วค่ะส่วนฝ่าบาทก็รับเลี้ยงลูกของญาติตัวเองนั่นแหละเป็นองค์ชายใหญ่และมีการบ่นว่าของแมวจรกับเจ้าอองด้วยนะว่าแมวจรพูดว่าที่วังของฝ่าบาทชอบมีเสียงแปลกๆเหมือนฮ่องเต้จะกัดเสียนเฟยอะไรแบบเนี้ยเจ้าหองก็ทำหน้าที่สืบแทนพี่ชายนั่งฟังเรื่องสิบแปดบอกของพี่ชายอย่างนี้สืบกับแมวจรมันได้ผลจริงๆเรื่องอะไรแมวก็รู้หมดเป็นสายสืบที่ดีเลยค่ะนั่นแหละเล่มสองก็มีประมาณนี้แต่เล่มสามก็จะมีเรื่องของช้างเงือกฝ่าบาทนึกว่าเงือกจะมีหน้าตาเหมือนปลาอะไรอย่างเงี้ยสนมอื่นยังคิดว่าฝ่าบาทจะหลงเงือกเพราะว่าประธานจวนให้อะไรเงี้ยที่ไหนได้ราชวงศ์รวมถึงฝ่าบาทเนี่ย เป็นแมวก็อยากจะกินเงือกก็ยังเอาไปดูนะคะว่าจะเอาเงือกตัวนี้ไปทำกับข้าวยังไงทำยังไงเงือกถึงจะอร่อยเงือกถึงกับไปไม่เป็นเลยนะคะอ่อยก็อ่อยไม่ได้ยังจะโดนกินอีกนะอ่าที่จะบอกว่าเงือกสวยไม่ใช่ราชวงศ์แมวมองเป็นอาหารนานแล้วค่ะเออก็รอดูเล่มสามนะคะยังไงนะถ้าใครชอบคลิปของนัทก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และสามารถกดโดเนทเลี้ยงขนมนัทได้ตามวิธีที่นัทแปะไว้ในคลิปได้เลยขอบคุณค่ะ
Dan hampa, tiada yang kurasa mencinta.